ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็ <coughs> มาแจกตามคำขอกัน <coughs> เจ็บคอดีกว่า <coughs> เนาะ แจกตามคำขอกันนะครับ <coughs> อ๋อนะครับ เยอะไปครับผมแค่ทำเอฟเฟกต์ครับไม่ได้เจ็บคอขนาดนั้นนะครับ นี่ครับ ตัวสกินที่ผมจะแจกนะวันนี้ก็ เป็น ปัดข้าง แล้วก็แว่นแว่นสีขาวนะครับ บั๊กหรือเปล่าผมว่าน่าจะบั๊กนะ ผมว่าบั๊กบั๊กแน่นอน แว่นสีขาว รองเท้าแตะนะครับ ใส่ชุดเกราะซะด้วย ใส่ชุดเกราะซะด้วย เท่นะ แจกนะครับสำหรับ เอฟ ซี โอ้โห เอฟ ซี ก็ถามมันเยอะเหลือเกินว่า เฮ้ยชุดเกราะแจกชุดเกราะหน่อย ก็คือแบบลืมนะครับ ลืมจริงๆครับไม่ได้ลืมเล่นๆซะด้วย พี่เป็นคนลืมง่ายนะครับ ลืม ลืม <laughs> ลืมได้ลืมดีนะ อ๋อครับ ก็ นี่ครับ แจกกันนะครับ แจกแล้ว แจกเลย นี่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังชัดๆนะครับ นี่ข้างหน้านะครับ อืมเท่นะครับ จุกูครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ แจกลายนะไอสอง